ผมว่ามีบาร์บีคิว
เห็นให้ค่ะ
ไฮมีบาร์บีคิวอะ
เห็นให้ แต่ว่าถ้ามีบาร์บีคิวเขาน่าจะไปตั้งนาน
เออเออสมศักดิ์เออไปด้าน เมื่อกี้ให้ทำอะไรอ่ะ
ถ้าบาร์บีคิวก็ทืบเครื่องออร่า
เออ
ไม้บ้านเล็ก
ไม่มีไลท์บอลค่ะ โอ้ไม่นะตามให้ค่ะ
เขาจะเขาจะกลับมาไหม
ไม่มาค่ะอยู่กับไฮ
ไม่กลับ
โอ้โอ้โอ้ยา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 
ปั่นเครื่องเนินได้ไหม
ได้ได้
ยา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 
เพื่อนจะมาหา
เพื่อน
ยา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 คุณพี่ยา ยา
เพื่อนฉีดเข็มแล้วเหรอ
ใช่
เออเออโถ่ไม่น่าห่วง ใครก็เออเออวิ่งชนหน้าเขาไปที ใครชีใครชีใครจะล้มใครจะล้ม ใครจะล้ม ยังไงใครก็ล้มลาก่อนเออยังไม่ล้มได้ไง เฮ้ยชื่อจะล้มเออ